น้องเบิ่งหยังคือตั้งใจดูแท้ เอา ตั้งใจดู เบิ่งเจ้าของ เบิ่งเจ้าของ โอ้โห เบิ่งคลิปเจ้าของอะเนาะ โอ้โห
คนยังบ่ได้กินแพงปานนี้ได๋
อื้อหือ เบิ่งคลิปเจ้าของพุ้นนะ
10 บาทก็ยัง 10 บาทก็ยังได้กินเป็นเดือน
อย่างดีนะ
อันนี้ห่อละเท่าไหร่บ่ได้นี่
ดูคลิปตัวเองก่อนนอนเหรอครับ
บ่เคยกินนี่
ดูคลิปตัวเองก่อนนอนเหรอครับ
บองพ่อยได้นี่
ดังแล้วเด้อเธอ ดังแล้วนะเธอนะ
คนไหนชื่อมะยม ยกมือขึ้น
มะขาม
ไหนมะยมยกมือขึ้น นี่เหรอ
มะขาม
เออ ไม่ใช่
มะยม
เออ เบิ่งคลิปเจ้าของ เบิ่งคลิปเจ้าของ ไปนอนได้แล้ว บ๊ายบาย
FC บ๊ายบาย ตั้งชื่อให้ลูก
บาย คลิปเจ้าของว่าซั่นนะครับ
คนตั้ง